กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC เบิดทุกท่านพี่น้องเอ้ยมารับชมห้องน้องอาเนยนะพี่น้อง อันนี้ก็ป้าโต คนดูเพิ่นเฮ็ดพี่น้องซ้อใหม่อันเข้าบ้านประตูเนาะ ฝุ่นขี้ดินเต็มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
บ่นอนบ่ตายพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
นี่ครับนี่
<laughs> บ่นอนบ่ตายเพิ่นมื้อแลง ต้องกวาดต้องเก็บแล้วการเอาแนวถูพื้นมาถูจุ่มน้ำถูเนาะ ขี้ฝุ่นมันจังสิอันนั้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเข้าบ้านประตูกับพ่อน้องอาเนยพี่น้อง อืม เออ
เอาเบิ่ง เออ
ปิดได้บ่
เออ
เออ
พอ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 
เอาแบบแน่นตึงๆเลยพี่น้องเลย
ป้าเธอแบบนั้นตึงๆพุ่นน่ะพี่น้อง
จะหน่อยหึงๆไปจะน่ะมันฉี่
เหงา
ขาวทำบ่แน่นตึงๆ
แม่นแม่น
แต่ตอนนี้เป็นมนุษย์ขี้เลยพี่น้องเลย
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
เออ ยังเหลือบานใหญ่เนาะบานนี้เนาะ
นี่แหละ เหลือแต่บานใหญ่สองบาน บานหน้าต่างคือว่าแล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
พ่อไปใส่นี่
อืม
สบายดีพี่น้อง
จ้าจังสิไปไสบ่ลุงเอ้ย เออตอนนี้ก็เข้าแล้วละซองแล้วพี่น้องเอ้ย
ปิดบนรถ
ปิดเก็บกลับเรียบร้อย
มีแต่กวาดตัวนี้จะเอาโทรศัพท์
มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินปะลุงเอ้ยเต็ม แม่นเดี๋ยวเมียนความสะอาด ก่อนขี้ฝุ่นขี้ดินหลายพี่น้องเอ้ย โพดโพเลย
กวาดมาเชียวมาเชียวมานี่
ตอนนี้ก็ สิพาหลานๆไปบุญต่อพี่น้อง น้องอาเนยกับน้องมุมมี่พี่น้องเอ้ย พากันหาคนเลยพี่น้องหาคนทั้งแม่ปุ้มพี่น้องเอ้ยทั้งเด็กน้อยอยู่ในท้อง <laughs> น้องบุญภาษาเทือนเฮียนพี่น้องเอ้ย เมื่อสุดท้ายเนาะมื้อนี้ ก็เลยพาน้องอาเนยไปถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อัน ปีกายเพิ่นก็ได้ถ่ายรูปไว้หนึ่งใบเนาะแล้วก็ปีนี้ก็สิให้เพิ่นถ่ายอีกหนึ่งใบพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งก็ถ่ายปีละใบพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งก็ได้ ตอนนี้กำลังฮอดบ้านศรีวิไลพี่น้อง โอ้ ที่พูดทางเริ่มแห้งแล้วรถเที่ยวลายเพราะว่าเขาลงไปบุญเนาะ รถเที่ยวลายปะลุกเอ้ย ปกติกับพ้นแห้งแห้งทางนี้นะเขาได้คนอื่น
คนมาตก
แม่ถ้าพ้นมาตกแห่งคุณมาเว้าเลย เออไปบุญนะแม่พาไปลูกแต่ปากลูก โอ้หัวไหวรถใหญ่พูดมาก มาหัวแตกก็คือจากซีนอนๆเลยแหละจากขี่รถก็ได้ เขาก็คอยไปเนาะเขาก็ไปบ่ไหวดอกปะลุงเอ้ย ต้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อปะลุงเด้อ ปราสาทหินบ่ได้คือพระธาตุโพนนะปะลุงเอ้ยมันคนละเรื่องอันใด ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะ อยู่บนพุ่นล่ะปะลุงเอ้ยว่ามีไปสั่งแหน่เนาะจะพาปะลุงไปเบิ่งไปส้ม นี่ก็มาฮอดไปที่เรียบร้อยพี่น้องพอสาวแต่ก็อุ้มลูกเพิ่น เลย ไปย่างลูกย่าง เพิ่นนิบดอกไม้พี่น้องเอ้ย เลยไป ย่างลูกย่าง มากับน้องบุมบี้พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นบ่ได้มา เลยลูกย่างลูก นี่ค่ะข่าวมาฮอดแล้วพี่น้อง แขกคนกะยามกลางเว้นก็สิหลายพอสำนี้แหละพี่น้องเอ้ย กลางคืนแห่งหลายพี่น้องเพราะยามกลางเว้นอากาศร้อนเพิ่นบ่อยากมาเนาะ เพิ่นบ่ค่อย
ผู้ชายกระทายน้ำก้น
<laughs> เพิ่นบ่ค่อยอยากมากลางเว้นนะอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ย่างลูกย่าง จัก 10 20 พันไปแล้ว
กีบ15 กีบเขามาจับเขามาบายมาเบิ่งได้เด้อ
ไปยัง
ถือส่งเสือราคาถือ ส่งเสือไว้รุ่น
เพิ่นจะมาขึ้นมักตะลูดพี่น้อง น้องอาเนยกับน้องแก้มบุ๋มสิขี่มักตะลูดพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละเด็กๆอยากมาก็ได้ โอ้ อย่างมาล่อลาดน้องไอคิวพี่น้อง เบาคิวเพิ่งมาหล่อตา <laughs> อยู่ไสเด้น้องไอคิวเนี่ยเนาะเพิ่นมาลำลังพี่น้องเอ้ยเพิ่นล่อพ่อเพิ่น ป้าเธอคิวเอ้ย มาดูเอ้ยเนยบ่เคยมักตะลูดแล้วลูกปื้อแต่ว่าทำแหละ
หาก็ตื่นแต่นอน
สบายดีปะลูกสบายดี
อารมณ์บ่ดี
เออ
หาก็ตื่นแต่นอนเพิ่นบ่เคยเฮ็ด
คือมักตะลูดแล้วเต้นดงๆ
เป็นคนหลายคิวหาย
เออจังหน่อยจังพาเข้าไปถ่ายรูปเนาะ
เป็นคนหลาย
แม่น
คิวเป็นคนหลาย
เออแต่บ่าทำแหละไปลูกบ้านมาพี่ตะลูดพี่
ไปบุญครั้งแรกได้ไอคิวมาบุญครั้งแรกไปบุญครั้งแรกเพื่อไปบุญยักเทือ
ฮะ นี่
บ่เคยพอคนหลายหาย
เพิ่นเบิ่ง
บ่เคยเห็นคนหลาย
เออป้าป้า แต่พี่น้องผมมันเด็กน้อยคือมาเล่นพี่น้องผม น้องอาเนยไปใช้น้องบานนี่พี่น้อง นำหาลูกสาวก่อน โอ้สาวหัวแตกโอ้ ม่วนบ่ลูกม่วนบ่ ป้าแต่พี่น้อง เต้นกับหมู่ดงๆอยู่พวกเอ้าเอ้าเอ้า โอ้สาวหัวแตกพี่น้องเอ้ย มาก็จากเล่นเนาะนี่โอ้ยตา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 ย เขาสิไล่ตามน้องเอาน้องมาเอาน้องมาลูก เล่นนั่งบ่มีเขาไล่มาเด้อลูกเด้อย่านเด้อลูก ตกนะฮะ โอ้ ตาหัวแตกพี่น้องเอ้ย โอ้ป้าเธอ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน เวลาพ่อปะลูกไปถ่ายรูปปะพ่อแล้วปะ ไปลูกปะไปถ่ายรูปอยู่ใกล้ใกล้แม่น้ำคลองไป ไปลูกปะ
นมขัดแล้วมี30เด้ เอาหกเอาของมันอ่ะ
เออบุ๋มคะแนนมาลูก ป้าตัวเหือเอื้อยนะ โพดโพพี่น้องเอ้ยพวก เฮ้ย เสร็จนาเลยลูก ซื้อกินน้ำอ้อยกับพี่น้องเอ้ย เดินเมื่อยอากาศมันร้อน กินน้ำอ้อยกับน้ำมะพร้าวนี่พี่น้องเอ้ย แม่สาวหัวแตกอยากกินแบบนี้เนาะ น้ำอ้อยกับน้ำมะพร้าว
คนสวรรค์บอกกินน้ำมะพร้าววะเนาะ มาพี่เด้อวีนาเด้อ พ่อนะ ฮะ พ่อจากน้ำ
แม่ค้าว่าหวานหวานพี่น้องเอ้ย
มะพร้าวเบิด คนสวรรค์บอกกินมาเนาะ มาวีนา กระตุกเลยไว้ ไว้ไว้มากินน้ำกระตุกนี่ เอาหน้ามาแล้วไอ้ตุ๊กเอาช่องจอก โอเคโอเคได้ได้ได้ บุญมาล็อกมาเล่าเห็นหน้าลูกค้าเข้ามาโลด
อืม
ได้ได้ได้จัดให้
น้ำมะพร้าวน้ำอ้อยพี่น้อง
เพิ่งดูธุรกิจกูบอกมึงได้รวย ไว้สมชื่ออีหลีแหละ เสียปีโป้ยังบ่ชอบกระตุกหรอก
อันนี้คือที่เรามองเห็นนี่พี่น้องคือปราสาทหินพี่น้องเอ้ย ปราสาทหินบ้านเฮือนหินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็พาปะลุงมาเบิ่งมาชมแต่ข้าวแต่กี้แต่ก่อนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ บ่มีไผสร้างได้เลยพี่น้องเอ้ยแบบ โบราณโบราณก็อยู่แบบนี้พี่น้อง อันนี้คือปราสาทเฮือนหินพี่น้องเอ้ย มีแต่ก้อนหินพี่น้องเอ้ยปราสาทเฮือนหินเนาะ
ไปทางไหนนะเออ
สิ อ้าวแม่ใหญ่เขียว
สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อมาม่วน
<laughs> บ่เห็นเพิ่น สิเมื่อแล้ว
มาเที่ยวอันงานปราสาทนี้นำกันเด้อพี่น้องเด้
โอ้เจะสิเมื่อแล้วป้า
อ
บ่ได้เห็นนะคะแต่เบิดเบิ่งกันนะเบิ่งเบิ่งเนาะ
หม้อแล้วหม้อสิเมื่ออะไร
เออป้าใหญ่เงึงพี่น้อง
งานปราสาทหิน
มาพ่อป้า
ประจำปีเนาะ
เลย
ประเพณีลาว
เต้เต้ป้าพี่น้อง มาเห็นน้องหยักพี่น้องเอ้ย ผู้น้องอันนี้กับผู้ โดยลูกโดย น้องหยักเด้
โอ้น้ำเต้น
น้องหยักเด้อ้วน
เข้ากันเหือนยอดปราสาทไปลงก่อน
เอ้ ยพี่น้องเอ้ย บ่าวอาเต้โพดโพพี่น้องผู้
บ่เอาลูกมีบัก
เลื่อนน้องอาเนย6 เดือนนี่พี่น้อง โตสำหยากอุ้มบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อไปซื้อยังเมื่อลูกไปจะไปเบิ่งบ้านเด้
โพดโพผู้
บ่เบิ่งบ้านเมื่อเลยยาย
พาสิพากันเมื่อแล้ว
บ้านก็เจ้าอันนั้นหม้ออะไรนั่ง
โอ้
บ้านก็เจ้าเต้สิแล้วหรอบ่จังเนาะอย่าเบิ่งบ้านกับพะนะ
ป้าโธ่ บ่าวใจสาวซุยพี่น้อง <laughs> ไปไปอันนี้ฮักกันมาฮอด ฮักกันมาฮอดจังหน่อยกับเมื่อคือการฮ้อนแห้งแล้ว พาเด็กน้อยมาเล่นมักตะลูดซื่อๆ เออ ไปเด้อไปเด้อไปนี่โพ
ไปคือกันแล้ว
เออไป
เมื่อเบิ่งบ้านมาจาก
เออบ้านเขาซิ่งได้บัดนี้เนาะ เออเตะบ้านกับซิ่งชนะเลิศพี่น้องเอ้ย มันนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะของงาน นี่ปะลุง ปราสาทเฮือนหินปะลุงเอ้ย
ถูกต้อง เอาอยากบูชาบายผูกแขนเกิดมาเลย
นี่พี่น้อง ป้าโตมีแต่มังหินทั้งนั้นเลยเนาะ มีแต่ก้อนหินพี่น้องเอ้ยปราสาทหินแต่ข้าวอัน โบราณเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เอามาหินก่อเป็นวัดเขาเอิ้นวัดเฮือนหินนี่พี่น้อง
สบายชื่อจังได๋เนาะ
เขาเอิ้นหอปราสาทปราสาทหินเนาะมีแต่หินทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
คือลุงเนาะเอาสาธุเนาะ
ผู้ดอกจำปาก็งามงามพี่น้อง แม่น้ำโขงพี่น้องอันนี้ แม่น้ำโขงพังไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งมันน้องเนยลงมาบ่ได้คอยลงมาพี่น้องเอ้ย พังนั่นก็สิเป็นพังไทยพี่น้อง พังนี่ก็สิเป็นพังลาวเนาะบ้านเฮือนหินพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็สิเป็นบ้านอำเภอสนุมานเนาะทางนั้นก็ได้ ปาดโธ่
เอาเข้ามาเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ตุกดาวมาเชียงสุขวัดกันมาเนาะประตูประตูก็มา
สิเป็นพังไทยเฮาทางนั้นก็ได้
แม่ข้าเจ้าฟ้า
หิวน้ำพี่น้องน้องอาเนยก็พอป้าโปวดโพ แล้วก็มานั่งเศร้าเมื่อยอยู่ห่มพี่น้องฮ้อนแดด เห็นอาเต้บางไดนี่โอ้ยอาเต้ก็หนามีแต่เหือหนาแดงขึ้นเลย สร้างนี่มันฮ้อน มากับแม่ใหญ่เขียวกับสาวซุยกับแม่ใหญ่เงิง มาทางหลังวัดพี่น้องเอ้ย
สบายดูแม่เด้อ
นี่คือทางหลังวัดปราสาทเฮือนหินพี่น้อง ต้นไม้ต้นตอกกับโพธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ
ตุบุญคำนำสู้บุญมาพลาจง
โอ้ เป็นต้นใหญ่ๆสูงๆพี่น้องเอ้ย
ส่วนนี้สู้เป็นสู่สวรรค์สู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ
เป็นห่มเย็นพี่น้องเอ้ยต้นไม้บ่อึดเนาะมานี่นะ
สุขภาพ
ต้นไม้ลายพี่น้อง
ร่ำรวยเด้อ
ต้นจำปาก็มีต้นงามๆพอ
เอาเข้ามาเข้ามาพอเข้ามา
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรนะซ้ำลาพระจากเพียงเท่านี้ได้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยได้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเอ้ย
อ่า